สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาแล้วมาแล้วบ่มีหยังดอกจ้าย่าจ๋าคนเก่าคนเดิม <laughs> เพิ่มเติมเฮ็ดอาหาร วกไปวนมาอยู่นี่ล่ะจ้า ย่าจ๋าสิเฮ็ดอาหาร ให้พ่อใหญ่ นี่ย่าจ๋าก็มี ย่าจ๋าสิ เฮ็ดอาหารของฝรั่งเนาะจ้ะเนาะก็มีผู้ทอดติดแล้วก็มีหัวแครอทแล้วก็มีไอ้ฮ๊อทดอกแล้วก็มีเนื้อหมู เป็นบางอันบางส่วนเนาะจ้ะเนาะ ย่าจ๋าก็มีหอม ก็มีหอมหัวใหญ่เนาะจ้ะ ย่าจ๋าก็มีหอม ย่าจ๋าก็มีหอม หัวใหญ่จ้า แล้วย่าจ๋าก็สิผัดหมูสักก่อนให้หมูเกรียมจักหน่อยแล้วก็ ย่าจ๋าก็สิเอา หัวแครอทลงเนาะจ้าเนาะหัวแครอทให้มันสุกให้หัวแครอทสุกก่อน ผู้ต่อติดนี่ก็ไอหัวมันนี่ย่าจ๋านึ่งแล้วเด้อจ้าหัวย่าจ๋านึ่งเอาเพราะว่าคันย่าจ๋าต้มมันมีน้ำมันบ่แซ่บคือไอ้นึ่งเอาเนาะจ้าเนาะย่าจ๋าสินึ่ง ย่าจ๋านึ่งเอาค่ะหัวมัน จังค่อยบ่อมน้ำจ้ามันค่อยแซ่บ ย่าจ๋าก็สิผัดหัวแครอทซะก่อน ย่าจ๋าก็บ่มีหยังหลายจ้าเครื่องปรุงน้ำย่าจ๋าก็ใส่น้ำตาลลงนิดหน่อยจ้า คือย่าจ๋าใส่กระปุกจั่งซี้จ้า ย่าจ๋าใส่จั่งซี้เอา อันนี้คือน้ำตาลเนาะจ้ะเนาะ ลงนิดหน่อย อันนี้ก็คือผงปรุงรสจ้ารสดีจ้า นี่ก็คือแป้งนัวจ้าผงชูรสนิดหน่อยจ้า ย่าจ๋าก็มีน้ำมันหอย แล้วก็มีซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่งจ้าก็เฮ็ดอาหารให้ฝรั่งอยู่แต่ย่าจ๋าผัดเป็นแบบของไทยๆจ้า ย่าจ๋าก็กินนำเพิ่นคือกัน เพราะว่าสองคนบ่เฮ็ดอีหยังหลายมากมายจ้าบ่เฮ็ดให้มันยุ่งยากเนาะจ้าเนาะ ผู้ใดก็อยากเฮ็ดให้ฝรั่งกินเอาสูตรคือของย่าจ๋าก็ได้เด้อจ้าง่ายๆก็น้ำมันหอยจักหน่อย เพราะว่าช่วงนี้ลดเผ็ดลดเค็มลงจ้าบ่กินเผ็ดแล้วก็บ่กินเค็ม <laughs> ค่ะ ผัดเฮาผัดหั่นแครอทให้บางๆให้แครอท ผัดให้แครอทสุกก่อนเนาะจ้ะเนาะ กะว่าให้แครอทสุกให้แครอทนิ่มซะก่อน แต่ยายจ๋าก็เอาหอมลงจ้ะ กลัวเฮาสิผัดหอมให้หอมนิ่มกับหัวแครอทก็นิ่มพร้อมพอดีจ้ะ พอเฮ็ดให้คุณลุงเพิ่นก็คือเฮ็ดให้ผู้เฒ่ากินล่ะจ้ะ <laughs> ยายจ๋าก็เฮ็ดให้ผู้เฒ่ากินนี่ล่ะบัดนี้ยายจ๋าก็ น้ำยายจ๋ามีน้ำกระเทียมดองนิดหน่อยจ้าเอาน้ำกระเทียมดองลงจ้ะ นิดหน่อยให้หัวแครอทกับหัวหอมมันอวบก่อนเนาะจ้ะเนาะ ให้หัวแครอทกับหัวหอมนิ่มซะก่อนยายจ๋าค่อยสิลง พวกอันหมู่นั้น ค่อยสิลงเครื่องทุกอย่าง ยายจ๋าก็คิดว่าคือสิพอประมาณเนาะจ้ะเนาะยายจ๋าก็สิเอามาเอาฮอทดอกลงก่อนเนาะจ้ะ เอาฮอทดอกลงแล้วก็เอาหัวมันลงพร้อมกันโลดจ้ะ ยายจ๋าก็ใส่แคทซอปหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ ยายจ๋าก็ใส่บักเขือเทศเป็นลูกนำเนาะจ้ะเนาะ ย่าจ๋าก็ใส่ผงพริกไทยนิดหน่อยเนาะจ้ะ ผงพริกไทยดำจ้า เฮ็ดบ่ยากจ้าเฮ็ดแนวกินให้ฝรั่ง <laughs> เพื่อคนไทยเฮาน่ะกินหลายกว่าเพิ่นเฮ็ดแนวกินยากกว่าเพิ่นจ้า ถึงตอนสุดท้ายเนาะจ้ะเนาะย่าจ๋าก็สิเอาสูตรของไอ้ฝรั่งเพิ่นล่ะจ้าต้มไว้มันเหลือต้มไว้แต่มื้อวานนี่จ้าย่าจ๋าก็สิเอาลงบัดสุดท้ายเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ นี่ล่ะเข้าตู้เย็นไว้ก็สิจับแผ่นกัน ก็เอามาให้ผ่านความร้อนนำกันจ้า เพิ่นเอิ้นเป็นซอส ของฝรั่งที่เป็นซองแล้วเราก็มาใส่นมเรามาต้มจ้า แล้วเราก็มาปรุงเอารสมันคือกันล่ะเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง นี่ล่ะย่าจ๋าก็สิตั้งไว้ให้เพิ่นได้ความร้อนนำกันก่อนเนาะจ้ะเนาะ ย่าจ๋าก็สิเอาฝามาปิดให้ได้ความร้อนก่อนเนาะจ้ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง นั่น อวบขึ้น นี่แหละค่ะพี่น้องย่าจ๋าก็เฮ็ดอาหารให้ฝรั่งแล้วล่ะจ้านี่แหละพี่น้องเอ้ยคันผู้ใดก็เฮ็ดง่ายๆง่ายๆสไตล์ย่าจ๋าผู้ใดเสียไปเฮ็ดนำทำตามก็ได้เด้อจ้าเด้อเฮ็ดแบบง่ายๆอยู่ง่ายๆกินง่ายๆจ้าเนี่ยจ้าพี่น้องผู้ใดได้เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ฝาก ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ย่าจ๋านำเด้อจ้าพอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจ้าเนาะมีสาระบ้างบ่มีสาระบ้างก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ